มันกระติดตาทั้งสองคนบอกเพราะว่าผ่านมาสามตะการ
ตรงตรงรถเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อรถโครถเครียด
รถเกียรว่าจะไปเอารถไม่ตายซ้ำห้าหลวกมันนี่
ย่านไม่ได้ไปเที่ยวน้ำก็เลยเครียดว่ารถก็ได้
อืม สวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับวันนี้กับอยู่กับผึ้งน้อยนะคะกับรายการผึ้งนัวนะจ๊ะวันนี้ทำกับข้าวกินแรกนะคะมือหนึ่งพี่ไส้มาไอไส้มาเยี่ยมพี่น้องค่ะมาเยี่ยมเยี่ยมทำข่าวนะคะน้องผึ้งก็ต้อง
ทำข่าวอะไรเหรอ
ต้มไก่เยี่ยมยำทำข่าว
โอ้บอกว่าเอาทำข่าวเราก็สิไปทำข่าวยังสะดวก
เมาเหรอบอกก็จะว่าเขาก็ว่าได้ที่แต่คือจังส่งหูบดีแล้ว
ซ่อมไว้เนาะ
อันนี้ต้มไก่นะครับทุกคนต้มไก่บ้านนะจ๊ะสวยกับต้มไก่บ้านแบบสูเพื่อนอยากกินก็ต้องต้มให้เพื่อนกิน เอาอีกคือกินโจก
สดร้อน
ต้องรองท้องใช่ไหมคะอืมนี่เห็นบ่ลอยองลงลงเห็นบ่นี่ เนี่ยมันยั่วนะทุกคนนะ
ๆตีนเหรอ
อะไร นี่ดีสมาตินยังเคี้ยวหลุมๆอยู่นี่เนี่ยต้มสดที่สุดแล้วเบาถึงกับมิแต่สดอีหลีดิ
กันละ
ต้มนัวๆทุกคนเขาจะสดนิดนึงนะคะ
เที่ยวเนี่ยมาทางเฮาอยู่พึง
ยันเท่านี้และยันเท่ารักหนีเลยสัสโอ้ยจะได้กินโจ๊กนะทุกคนค่ะ
ว่ามีไข่เค็มนี่หว่า
เออโจ๊กไข่เค็มไง ไข่เค็มก็มี
ไข่เค็มตอนแรกสิเอามาขายแมันบอ
หืมเราเอามาให้กินด้วยซื่อนี่อืมอุ้ยหอมมวยมวยพี่น้อง อีปอนอีกิบตากผ้าตากแต่มือเสาหัวท่าเหลียวอยู่ อืมก็อย่างนี้สิคะ
Happy birthday to you
ทั้งเราทั้งสปาย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อันนี้มันมายกพี่ชายมาย้อนหลังวันเกิดนะคะ เพราะวันเกิดนั้นพี่ชายมีธุระก็ เลยไม่ได้มานะคะ ไอ้พวกหน่อยก็เลยมา
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
birthday น้องเคย นะคะ เย้ เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
Happy birthday to you รอบสุดท้าย
birthday Happy birthday to you
ไม่ได้นัดกันมา
กับนัดกับวันหลอกไปมาลืมมาลอยไปเลย
อะย้อนหลังนะครับน้องเจมส์
สาธุแล้วก็ขอโทรศัพท์ไอขอ iPhone 13 Pro Max ฟรีนะค
ขอให้น้องๆกิจการ
ขอให้
ะ
รุ่งเรืองทุกคนนะครับ
น้องๆนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ กิจการ
ผู้การมามาอวยพรเองนะครับวันนี้
รุ่งเรืองทำสิ่งใดก็ขอให้
ย้อนหลังเลย
สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็ขอให้รับงานได้ จองคำปีไปเลยครับสองปีสามปีนะครับ
สาธุ
Happy
สองร้อยสามร้อยงานนะครับต่อปีนะครับ
เด
to you
ขอบคุณอาซอกับไอเฮียนะคะสำหรับ iPhone 13 Pro Max ฟรีวันนี้นะคะ
รับ 13 Pro Max 256 กิกฟรี
อ้าว ล่าสุดของขวัญอยู่ไหน
เออไอโฟนอยู่สายฉันจังไปแล้วนะ
ทำไมไม่เอาของขวัญให้แฟนเหรอ่
ใช
ฮะ
เอาวันเกิดเจมส์หนูก็หนูก็ให้นะ หนูก็ให้ไอโฟน10 ของหนู
ตู้เย็น
วันเกิด
To you
รอบปีปีเมื่อกี้วันเกิดเจมส์หนูขอยซื้อทองสี่บาท
อ่า
คอยได้วันปีนี้ขอยซื้อไอโฟนอีเจมส์พอได้ยังเส้นร้านสาวฉันดีอะฟอร์ตี้ให้ birthday แล้วลูก
Yeah, to you.
you Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you โอ้ยหนามึงดังแมบได้ไผ
อะเป็นลูกคงจริง เป็นลูกคงจริง Happy birthday to you
ตี้มึงดังแมบได้ไผตี้
ได้นะครับมาช้าแต่ว่าก็มานะครับนะครับ
ทุกคนนี่ก็เจ็ดธันวาแล้วนะคะ
หลุดว่าเดือนหนึ่งตี
ไม่ ถ้ามาวันนั้นน่ะ มันไม่จดจำไงมันหลายก้อน
คนนั้นคนมันหลายเออ
อ่า มานี่ปุ๊บอืมโฟกัสของเราก้อนเดียวเลยนะครับ
อ่า
มึงอย่าหาทำอีก อย่าหาทำ
เอาให้เอาให้เด็กหน่อยกินซะบ่เตรียมเตรียมกันตากินเพราะเป็นพิธีจักค่ำสองค่ำสกายเล็กหน่อย
แล้วก็บอกด้วยกูเป็นคนซื้อมา
อันในช้อนใหญ่ๆนี่ของเขาในช้อนตัวนี้เนี่ย
อย่าหาทำอีก
อะตัดเลยได้พี่เจมส์
เออในของฉันนั่นนั่นแหละของฉัน
อ่าของของของไอเอ็นของอีเฟอร์
สดตรงไกล
ส่วนส่วนต้มไก่อุ้ย
ตอนต้มไก่มาตัดเค้ก
เอามาตัดเก
อ่า อ่าสุดยอดมาเป็นหยัง
มาย้อนหลังนะคะ ขอบคุณมาก iPhone 13 Pro Max นะคะบลูนะคะ ให้น้องผึ้งเนาะขอบคุณมากนะคะลดลดครึ่งราคาเนาะ
อุ้ย
ขอบคุณหนี่เก่าก็หายเลยก็ดี
บอกว่านี่เก่าหายแม่เข้าบ้านเลยลูก
แม่แม่ง่วงทันทีเลย
พูดที่บอกเข้าบ้าน
ว่าจะกู้จักสองแสนมาเฮ็ดมาเฮ็ดอันคาเฟ่อยู่นี่นะเอาก็จิฟ้าวเมื่อแท้
เอ้ยผู้จัดการเราก็มา
ผู้จัดการก็ว่ากูรักแสนแล้วก็กูรักล้านบ่เลยเนาะสู
อ่า
กินชิ้นหนึ่งนะ
ปานนี้แล้วอะ
น้ำมันกูเต็มถังเพราะว่า กูก็จะกลับเหมือนกัน
ที่จังไหนล่ะ
กูรักล้านได้จะเปิดคาเฟ่แล้วนี่มองนี่
อ่านี่ย้อนหลังนะครับอันนี้ย้อนหลังให้น้องเจมส์นะครับ
เธอเอาเธอก็ไปเอาไม่ไปเอาจานน่ะ
ยินดีสำหรับลูกค้าที่ดีทุกทุกท่านเลยนะครับยินดียินดีด้วยครับยินดีครับ
เอาใส่จานฉันนั่นจานฉันฉันมีอันนี้เอาซิกระดูกที่มันว่าฉันใส่นิดเดียวฉันไม่ได้เอาน้ำลง
เด็กๆ
อะไรจะให้ทำอะไรก่อน
พี่ยาไม่กินเค้กหรอ
เอ้ยถึกเหล่านะใช่
ไปกินเค้กใส่เหล่าจะมากระหาโฟดเอารถนี่
แต่กินโจแล้วก็จะมาเห็นอือหลืออือหลืออยู่
อะอะตัดตัดตัดให้โฟแค่โฟกัสหน่อยไอ้เจมส์อันหนึง
Happy birthday
ชิ้นเดียวชิ้นเดียวพอ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาจานจานนะโอ้อันอัน
เอออาจารย์
ร้านเค้ก
เค้กตัวนั้นเอาทิ้งเลยเค้กตัวนั้นมันมันไม่อร่อยแล้วเจมอันนั้นเค้กตัวนั้นเอาทิ้งเลย
เออไม่แต่มันไม่อร่อยแล้ว
จานเสียปะ
มันนานแล้ว
เนาะ เนาะ
ทุกคนคือจะบอกว่าเค้กหกปอนด์นะฉันไม่ได้กินจะคำเลย
เอาทีมมาเอาดิ
ฉันแบบเอื่อมเค้กมากเลยมือนะ
นะ
มันหลายหลาย
เห็นไหม ในที่สุดก็ตอนนี้อร่อยสุด
เออวันนี้น่าจะอร่อยที่สุด
ตอนนี้เลยเพราะว่าเด็กเค้กมันหลายลายก็เอาให้เด็กหน่อยแจกใหญ่กันไป
ได้เห็นไหมบอกแล้ว
ไม่หกปอนด์หกก้อนก่อนแล้วจะได้ปอนด์
ได้เห็นไหม ก็ไม่รู้ว่าจะกินตัวไหน แล้วก็สุดท้ายก็มันจะว่าอันนี้ก็คือ exclusive จริงๆมีก้อนเดียวแล้วก็อร่อยที่สุด
ฉันหอดบไดซิมแจ๊กป่อนฉันเอาฉันพูดจะไปใส่เบิด เพราะเราไม่ชอบกินเค้กอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของมันเกิดก็ต้องกินเหล้าหน่อยสินะ
เอ้ย
ลินแล้วไง
เที่ยวหน่อยเที่ยวหน่อยเที่ยวหน่อยเอาให้น้องอะไรหน่อยสิน้องอะไร
จะเฝ้าจะเฝ้า
น้องอะไรนะ
ให้ตีบอก
โฟกัสนี่ไง จานก็ไม่มีเอาโฟกัสกินกับ
โฟกัสไปเปิดประตูโอ้ยบ่ได้
เอาเอาไปเลยเลือกเอาไปเลยเลือก
ทำไมไม่หยุ่มเลย
ใส่นี่ก็ได้
เออใส่นั่นไปเลยใส่ใส่ใส่ไปโหลด
เอาชิ้นหนึ่งอ่า
กัดอยู่มาเด้อกัดเด้อน่ะเอาบ่สกัดซ่อน
เย้
เอาซ่อนไม่สมใส่อันนั้นอันนั้นซ่อนไม่สมมามานั่น
นี่เรียกก็ได้นี่เอาเลยเอาเลยนี่เอานี่เอา
ไอพี่พี่หยุ่มเลยนะเนี่ย
ยุมเลยยุมเลยยุมเลย
เอายุ้มสันเอายุ้มก็ยุ้มอืม
เอามาว่าไปหมองเก่าเด้อขอจิสูตรต้มไก่อยู่
เอาชิมแล้วก็แพนไปหาพี่เบิร์เนี่ยอร่อยไหม
เสียบตัว
อ่ายกนิ้วโป้ยกนิ้วโป้
อะไร อะไร
เสียบตัวของพอมึง
very good very good ไหมเอาพี่เมียเจ้าของมันเกิดเมีย
เป็นหัวขึ้น
เขาลงเขาลงเขาลงเขาอาจจะลงนิดนึง
อหย่างสู
อย่ามาต่วยขอได้ขอแหงท่าขี้มไหลายขอยหลง
สูอหย่างเออ
ค่อยล่างนะแล้วค่อยนอนแล้วด้วยขอยบอกไว้ก่อน
โอ้ยอหย่างพูดจะ
พี่เจพี่โอพี่อัน
เจ้า
พี่พี่
อยู่แดงนี้ โอ้ยพอได้พอได้พอได้
อย่าเฝ้าเจอากรเจอากรเจเจอาแล้วก็เจเจอาแล้วก็พึ่งแล้วก็เจมส์
อะไรเล่าเหรอ
คืออะไร
หยุดมันสิได้อาบน้ำไหมได้นั่นน่ะ
ไม่ไม่ต้องทำไม่ต้องทำไม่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 ทำแล้ว
อย่านะ
อันนั้นน่ะของเจอา
ไม่จะอันนั้นเฉยๆ
เรายุหันเรายุหันหันน่ะเรายุหัน
อันนี้อันนี้ใคร
ของเจอาแล้วก็พึ่งแล้วก็เจมส์
อ่าอย่าก่อนทำให้น้องเขาดู
โยกฉันแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยกับเธอ
อืม
เธอแล้วก็ฉันแล้วก็เจมส์
อันนี้จะอ่า
มันไม่ไม่กินเค้ก มันจะอยู่ตรงนี้แล้ว
อีกโอ้
ตอนนี้
เจ้าเสื้อคอยนี่เดี๋ยวจะอากันนอน
ไม่ ถ้าแบบนี้ กูเชื่อ
จะเคยไปสั่งแต่งหน้าบอ
ไม่วันนั้นก็บอกกูแบบนี้แหละ ถึงนี้
จะเคยไปสั่งแต่งหน้าบอมือนี่อยากเป็นบออยากลองไปสั่งแต่งหน้าบ้างบอ
มันถึงนี้แล้วพออีกห้านาทีเท่านั้นแหละ
คุณอภินันท์ค่ะ อยากเป็นช่างแต่งหน้าไหมคะวันนี้
อืมไม่อะ
อันนี้นางแบบอยู่นี่ค่ะ
อภินันท์คณาสา
นางแบบได้นี่ อันนี้นางแบบที่ฉันแต่งตลอดได้นี่เมื่อนั้นฉันก็ไปบล็อกตาที่อุบลพุ่น
แล้วแล้วก็ใครนะ คุณเบือง
และเจ้าของดิฉันเองค่ะ
อ๋อค่ะจับไปเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับ
นี่ไงสปายนี่ไง
เก๊กฮวยหวานๆเอาของอันนั้นของเพื่อนเอาแซ่แซ่ทางไว้แซ่ทางไว้นะคะเออถ่ายคลิปคำกระซังเดี๋ยวลงแต่กระลงตัวแล้วแต่ฉันจะเป็นเจ้าของช่อง
สู่ก็มึงที่สู่ที่ดอกเนี่ยดักเนี่ย
อันนี้ก็คือขอบผู้ใดก็คือนี่ขอลืมขอลืม
อ่าพิชาติครับ
ชาติการ
ค่ะพี่ชาติ
ผู้การผู้การธนาคารกรุงเทพครับครับ
ผู้การธนาคารกรุงเทพนะคะ
เออฮะดีเทปจะมีธุรกรรมการเงินนะบัดนี้นะ
พอดีพอดีว่าดิฉันจะเดินจะเดินการกู้ประมาณสิบล้านนะคะ
ไม่มีปัญหา
ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านครับผม
ส่วนอย่างแม่กูได้เพราะสามสามร้อยบ่เนาะ เอาส่วนอย่างของธนาคารเนี่ยว่าสามร้อยป่ะเนาะ
อันอันนี้อันนี้คือไลฟ์เหรอครับไลฟ์สดนะครับไลฟ์เหรอครับ
อ๋ออาถ่ายคลิปค่ะ
ลงยูทูบค่ะ
จะลง YouTube ค่ะ
โอเคครับ ยินดีครับ
อืมเดี๋ยวจะเป็นยูทูบเบอร์
อันนี้หนาคือแมวเนาะอันนี้เนาะเนาะคือพร้อมคือแมวคือพร้อมค่ะเนาะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอา
แหน
เดี๋ยวก็กินก่อน
่
เอออายกหน่อยค่ะคุณเพิ่งยกหน่อยจะได้ถึงคิวคุณเจ
อ๋อจะฝ่าจะมาท่านหอดเวลา มันต้องตามเลิกษ์
จะได้เจ้าของมันเกิดไงครับ จะได้ของมันเกิดครับผม
โอ้เจ้าของวันเกิดนะคะ
อ้าว หนึ่งผลงานเพลงหน่อยหนึ่งผลงานเพลงให้แฟนเพลงฟังแหน่
สาม
ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เอาจะมาหัวขวัญเด้อ เห็นไหมสิบเอ็ด Pro Max มันมันจะหน้ามืดนิดนึง ถ้าเป็นสิบสามมันจะสว่างไง
เพราะฉะนั้นต้องซื้อ
เอาไปเอาไปเอาไปเอา
สิบสาม Pro Max
ไปซื้อที่ไหน
โฟกัสค่ะ แล้วก็ไปซื้อที่บานาน่าสีสงครามนะคะ เพราะถ้าคนอื่นไปซื้อก็ไม่ได้อะไรแถมค่ะ
ถ้าถ้ามือสิบสามโปรมันก็ไม่แพนกล้องมาหากูหรอก
อ๋อสิบสาม Pro นะคะ ทุกคน Pro Max นะคะ ทุกคน
สิบเอ็ดปีนี่กูไม่เคยเข้าเฟรมกับมันเลย มีแต่กูเดินผ่านอย่างเดียว
ของผมห้าของผมห้าของผมห้าสิบหกโปรนะครับ
ไม่ยังวันนี้ฮะที่พวก Pro ยัง
ห้าสิบหกโปร
ไม่ยังครับ
เอาคือจะเอาลายแท้
เอาห้าสิบโปรแม็กเนาะ
บนโทรทัศน์ผู้บอกก็ไงป้านั่นโทรทัศน์สีผู้แล้วก็จะหาที่หกพุ่น
ห้าสิบหกโปรแม็กนะครับ คิดเอาครับว่ายัง
หาสิบหกก็อย่างเนาะหาสิบหกก็สี่สิบเก้า
โอ้อีผึ่งมึงคือมึงคือคืดไว้แต่อีหากูคืดอยู่อีหยังวะ
คือบอก
เดี๋ยว
อีหยังวะ
บ่แม่นดอก
อุ้ย
กะก็เลยคืดอยู่อีหยังฮะ
มันบ่งบอกด้วยความหีเขียว
เอา
มันคือตั้งแต่แรกแล้วล่ะเจอา
บ่บ่ทันคืดอยู่คืดอยู่เดียว
บ่คืนบ่คืนมันบ่
ไปแล้วทุกคนไปแล้วมันจะบอกถึงความล่ามกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เขาก็คือบอก เสียบ่เขากับเขากับบ่คืนเขาคืนมาเอ้า.
ซ้ำนี่ละ เออ